ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ ต่อไปจะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง การปรินิพพานในปัจจุบัน ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับภพภูมิหน้า สี่ร้อยห้าสิบสอง จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ สิบแปด หน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ข้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ข้าบดี รูปทั้งหลายที่เห็นด้วยตาก็ดี เสียงทั้งหลายที่ฟังด้วยหูก็ดี กลิ่นทั้งหลายที่ดมด้วยจมูกก็ดี รสทั้งหลายที่ลิ้มด้วยลิ้นก็ดี โผฏฐัพพะทั้งหลายที่สัมผัสด้วยกายก็ดี และธรรมารมณ์ทั้งหลายที่รู้แจ้งด้วยใจก็ดี อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ และภิกขุก็ไม่เป็นผู้เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ ซึ่งอารมณ์ มีรูปเป็นต้นนั้น เมื่อไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ ซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นวิญญาณของภิกขุนั้นก็ไม่อาศัยซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้น ไม่มีสิ่งนั้นๆเป็นอุปทาน <coughs> ข้าบดี ภิกขุผู้หมดอุปทานย่อมปรินิพพาน ข้าบดี นี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่สัตว์ทั้งหลายบางเหล่าในโลกนี้ ย่อมปรินิพพานในปัจจุบันนี้แลภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุเป็นผู้หลุดพ้นแล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปทาน เพราะความหน่าย เพราะความคลายกำหนัด เพราะความดับเย็นแล้ว ที่ตา หู จมูก ลิ้น กาย ที่ใจ ก็เป็นการสมควรที่จะกล่าวว่า ภิกขุเป็นผู้ถึงแล้ว ซึ่งนิพพานในทิฏฐธรรมนี้ นั่นแล